อัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีครับวันนี้นะครับเป็นวันดีวันสีนะครับเนื่องจากเป็นวันหยุดนะครับเลยทำเมนูหลายเมนูเลยครับไปมัสยิดครับ
พี่นะ พี่นะตามพีแค่นะ
ได้ครับตำพริกไหน
นี่
นี่ครับหลายเมนูเลยนะครับไปมัสยิดนะครับเราไปร่วมกันละศีลอดด้วยกันนะครับผมนี่ครับผมมีต้มไก่นะครับปลาไก่นะครับซุปหางก็มีครับซุปหางนี่นะครับนี่ครับ ครับนี่ครับนี่ครับพ่อแม่พี่น้องไปเจอกันที่มัสยิดใกล้บ้านท่านทุกสาขาเด้อ <laughs> โอเคครับผม วันนี้นะครับผมเราจะมาทำเมนูนะครับหลายเมนูเลยครับต้มยำไก่บ้านนะครับแล้วก็ซุปหางวัวนะครับ ครับผมพ่อแม่พี่น้องเด้อเจอกันเด้อมัสยิดใกล้บ้านท่านทุกสาขาเด้อเออ <laughs> โตอิหมามโตอิหมามโตอิหมามวันนั้นบอกว่าอยากกินซุปหางวัววันนี้ทำให้แล้วนะครับซุปหางวัวครับนี่ครับโตอิหมามอยากกินซุปหางวัวนะครับ ดูอาให้ผมหน่อยนะโตอิหมามนะให้ผมนะครับได้มีลูกสักสี่ห้าคนนะโตอิหมาม
อันนี้จำเลยเอานี่
<laughs> ได้มีภรรยาสุดแสนน่ารักนะครับ
อ้าวมันตำให้เจ้าของแล้ว
โตอิหมามดูอาให้ผมด้วยนะ
ปล่อยมันทำแม่
ครับโตอิหมามนะครับอยากกินซุปหางวัววันนี้ผมทำให้โตอิหมามโดยเฉพาะเลยนะครับนี่ครับ
หืม
เนี่ยครับผมนี่นะครับเราทำ
ไม่ไม่ไม่
ยังไม่ล้าง
สองเมนูครับไปมัสยิดใกล้บ้านท่านทุกสาขานะครับผมนี่ครับผม ไก่บ้านนะครับไม่ใช่ไก่ตลาดนะครับไก่บ้านนะครับเราเลี้ยงด้วยกับวัตถุดิบที่มีประโยชน์นะครับธัญพืชนะครับ ถั่วนะครับ ข้าวโพดบดนะครับ สารอาหารครบถ้วนแน่นอนครับ
อันนี้น้ำอะไร
โอ้ยอิหม่ามดูอาให้หน่อยเด้อบอกให้มีลูกชายสักห้าคนลูกสาวสักสองคนก็พอแล้ว <laughs> จะไปตั้งเล่นทีมฟุตบอลกับลูกนะครับ
เมียยังไม่ได้ไปขอลูกก่อนนะ
โตอิหม่ามเมียด้วยเมียด้วยดูอาให้หน่อย <laughs> โตอิหม่ามอยากกินซุปหางวัวนะครับวันนี้เลยจัดไปนะครับซุปหางวัวกับต้มยำไก่บ้านนะครับผมเจอกันที่มัสยิดใกล้บ้านท่านทุกสาขาทั่วไปนะครับผมโอเคครับ โอ้ยนี่นะครับ
พี่นาร้านนี้ด้วย
โอเค พริกนี่เราปลูกเองนะครับผมเราไม่ได้ซื้อนะครับ ซื้อก็ดีอุดหนุนเกษตรกรด้วยกันนะครับ
ไม่ได้รอเวลาไหนไปปลุกกูไข่เพื่อ
แต่ปลูกเองมันก็ดีนะครับเป็นกิจกรรมนะครับให้เรากับเด็กๆนะครับได้ทำร่วมกันนะครับนี่ครับ ว่าจะปลูกดอกกุหลาบแดงก็ไม่รู้จะเอาไปให้ใครดี
ปลุกก็สามโมงอะ
ปลูกกุหลาบแดงไว้เพื่อเธอ เก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ดอกบ่งบอกความจริงที่ยิ่งใหญ่บ่งบอกว่าใจฉันยังคงมั่นพันปีหมื่นวันไม่เคยนายรักเธอสลายหัวใจมันรักเธอ นี่ครับผมนี่ วันนี้นะครับ โอ้ยนี่นะครับผมโตอิหม่ามดูอาให้ผมด้วยนะผมเนี่ย ลูกผมรอจะเกิดมาหลายปีแล้วเนี่ยโตอิหม่าม อยาก
มันน่าเอาไหมพี่เอาใช่ไหมพี่ล้าง
อ๋อเหรอตัวอิหม่ามไม่ดูอายผมเลยอ่ะดูดิ โอ้โห ทำไงดีล่ะทีเนี้ย เฮ้ย ดูอาให้ฉันด้วยนะ <laughs> ถ้าคนภาคกลางก็จะพูดอย่างนี้ฉัน <laughs> ดูอาให้ฉันด้วยนะ <laughs> ใช่ไหมคนภาคกลางจะพูดอย่างนี้ใช่ไหม อัลลอฮ์อัลลอฮ์ ดูอาให้ฉันด้วยนะ
คุณเยอะมากเลย
ตัวอิหม่ามวันนี้นะครับซุปหางวัวได้กินแน่นอนครับผมหางวัวนะครับเราสั่งมาจากนะครับต้นตำรับเลยนะครับ
อาจารย์
โรงเชือดที่ได้รับมาตรฐานนะครับ
ให้ลูกเยอะเถอะ ให้ลูกเยอะเถอะ
ทำซุปหางวัวไปให้โตอิหม่ามกินแก้บวชไว้วันนี้เออ
ครับครับ
เนี่ย โตอิหม่ามอย่าลืมดูไอ้ผมด้วยนะ เอาลูกชายสักห้าคนลูกสาวสักสองคนก็พอละ
วันนี้นะครับผมไม่ได้บวชครับแดกข้าวหมด ครับ
ต้มยำไก่บ้านนะครับไปให้พวกบรรดาโต๊ะนะครับโต๊ะเสียโต๊ะนั่นโต๊ะนี่นะครับนี่ครับเด็กวัยลงวัยรุ่นนะครับกินชอบสูบบุหรี่สูบบุหรี่ไม่ดีต่อสุขภาพนะครับ
ผู้ ผู้หญิงก็มี
กินซุปไอ้นี่เข้าไปนี่โอ้โหเนี่ยปอดท่านนี่จะเหมือนได้กาได้ล้าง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 นี่ครับสมุนไพรทั้งนั้นเลยครับเนี่ยเนี่ย คุณไม่ต้องไปพึ่งยาหรือไปพึ่งหมอเลยนะครับถ้ากินซุปไก่ของผมเข้าไปนี่นะครับมันยิ่งกว่าซุปไก่สกัดตราแบรนด์ยี่ห้อดังอีกครับนี่ครับ โอ้โหนี่ครับผม นี่นะครับผมวันนี้เราจะมานะครับทำสองเมนูนะครับผม ถ้าได้กินซุปไก่ของผมเข้าไปนี่ยิ่งกว่าซุปไก่แบรนด์อีกเนี่ยมันจะล้างหมดเลยนะครับล้างนะครับให้ร่างกายเรานะครับมีพลังวังชานะครับล้างสารพิษออกไปนะครับ สมุนไพรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียมนะครับเนี่ยครับ เป็นตัวยานะครับขนานเอกนะครับ ตัวยาที่จะทำให้สุขภาพเรานั้น อวัยวะต่างๆของเรานั้นนะครับ มีความสมบูรณ์นะครับทำงานได้มีประสิทธิภาพนะครับ เนี่ยคนโบราณถึงอายุยืนเนี่ยคนโบราณอายุเก้าสิบปีร้อยปีร้อยเจ็ดปีนะครับไม่เหมือนคนสมัยนี้นะครับ นี่นะครับผมผมก็จะมาทำนะครับสองเมนูนะครับรอกินได้เลยครับ เจอกันที่มัสยิดใกล้บ้านท่านทุกสาขาครับ <laughs> ผมชอบนะเวลาไปแก้บวชเนี่ยเวลาไปแก้บวชที่มัสยิดเนี่ยเจอเด็กเจอคนแก่เจอทุกทุกชนชั้นเลยทุกวัยเลยผมชอบมาก เจอข้าราชการเจอครูเจอตำรวจเจอทนายเจอเจอหมดทุกคนน่ะ
เจอนายกด้วย
เออนายกไม่เจอหรอกนายก <laughs> นายกอย่ามาเจอกับผมเลยนายก เขาบอกว่าคนที่จะเป็นนายกได้นี่ต้อง ต้องโกงเก่งนะต้องเอาตังค์ไปเลี้ยงลูกน้องหรือเปล่าก็ไม่รู้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ผมก็อยากจะเชียร์นะครับให้เมืองไทยเรานะครับได้เจริญไปอย่างอารยนะประเทศนะครับ ให้ลูกหลานของเรานะครับก้าวไกลนะครับไปสู่เวทีระดับโลกนะครับ ใครจะเป็นนายกก็ไม่เป็นไรหรอกครับ เพราะคนไทยเรานี่เก่งจริงนะเก่งมากเลย มันจะเป็นงานฝีมือแกะสลัก วาดภาพ
ล้างไหมพี่เล็กได้ก่อน
หลายอย่างคนไทยเก่งมากครับ
จะมีตัวเหมือน
ไหนจะเรื่อง
น้ำล้างไหม
มารยาทนะครับมีอุปนิสัยใจคอที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับที่เป็นมิตรนะครับจนแบบหลายๆชาตินะครับลุ่มหลงนะครับมานะครับแต่งงานกับคนไทยนะ นี่คือเอกลักษณ์ของคนไทยนะครับเรานะครับที่ มีนิสัยแบบดีรักการบริการนะครับแล้วก็มีความเป็นกันเองนะครับ สุดยอดนะ คนไทยเรานะครับ เรื่องนิสัยนะครับความนุ่มนวลนะครับความอ่อนโยนนะครับความอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ ไม่มีความ เป็นกันเองอ่ะไม่ยโสหังหรือว่าไม่ ง่ายๆนะครับคนไทยเราสุดยอดครับ ยิ่งคนอีสานบ้านผมเนี่ยโอ้ยไปทางไหนกินข้าวย่างกินข้าวย่างมากินข้าวน้ำกัน <laughs> คนอีสานเนี่ย กินข้าวแล้วบอ <laughs> มากินข้าวน้ำกันคนอีสานสุดยอดเลยคนอีสานเนี่ย อ๋อทำไมผมแสบตาจังวะ วันนี้นะครับผมวันนี้นะครับดูอาให้ผมด้วยนะโตอิหมาม ผมอยากได้ลูกชายสักห้าคนเนี่ยแหละประมาณนี้แหละ ลูกสาวสักสองคนสามคนก็พอสองคนสองคนพออ่ะ โตอิหมามอย่าลืมดูอาให้ผมด้วยนะผมทำเนี่ยเมนูเนี่ยอยากกินเนี่ยผมอุตส่าห์ทำให้เนี่ยโอ้โหเนี่ย แต่ไม่เป็นไรผมทำด้วยใจนะโตอิหม่ามนะ ดูอาให้ฉันด้วยนะ โตอิหม่ามก็บอกอัลลอฮ์มึงทำมาให้หวังยังจะมาหวัง <laughs> ผลตอบแทน <laughs>
น้ำเทเลยค่ะ ที่ต้มน้ำ
อ่าโอ้ยแสบ นี่นะครับนี่นะครับเราจะตอกย้ำนะครับกันด้วยนะครับไก่บ้านนะครับไก่บ้านนะครับไม่ใช่ไก่ตลาดนะครับไก่ตลาดก็ดีนะครับแต่ไก่บ้านดีกว่าครับนี่ครับสมุนไพรนะครับ นี่ครับเราใช้เตาถ่านนะครับเพื่อความหอมของอาหารนะครับ จะหอมกว่าเตาแก๊สเยอะเลยครับนี่ครับเราเคี่ยวกันนะครับ นี่ครับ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 
นี่แหละกูคือแม่ครัวนี่แหละ
สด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  นี่คุณแม่ผมเองครับนี่ครับคุณแม่ผมใจดีนะครับนี่ครับ
กูนี่แหละเป็นแม่ครัวนี่
ครับคุณ ผู้ช่วยนะครับนี่ครับเรารักสรรนะครับอาหารนะครับ นี่ครับคุณแม่ ว่าไงคุณแม่คุณแม่ผมเนี่ยครับโต้โผใหญ่นะครับโต้โผใหญ่ โต้โผใหญ่นะครับ โอ้โหวันนี้นะครับ ออเดอร์ไม่รู้กี่ที่นะครับ คนจะไปแก้กันวันนี้นะครับเต็มสุเหร่ากันทุกคนเลยนะครับ อัลลอฮ์เด็กๆก็ไปคนแก่ก็ไปนะครับ ละหมาดเสร็จก็อ่านกุรอานดูอากันนะครับผม นี่นะครับผม พบปะสังสรรค์นะครับ เราต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะครับบนโลกใบนี้นะครับเพื่อกลับไปหาพระเจ้าของเรานะครับในวันที่เราจะถูกสอบสวนนะครับ เราไม่ได้อยู่บนโลกนี้ถาวรนะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องแข่งแย่งแข่งขันเลือดปล้นชิงกล้าฆ่าฟันกันนะครับ เราเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขนะครับผมขอให้ทุกคนรักกันครับสวัสดีครับสลามอะลัยกุมฮะ
เดือนนี้ผมเอาครับ
อะไรนะพี่
เดือนนี้ผมไม่เอาครับ
เงินเดือนผมไม่เอาผมจะหวังกับอัลลอฮ์คนเดียวไม่ต้องมาให้อะไรผมแต่อิหม่ามดุอาให้ผมด้วยนะผมอยากได้ลูกสองคน โอเคครับผมสลามอะลัยกุม